บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ถอดสูตรกับภัทรจึงการกุลและเอิร์ธกมลธรนะครับวันนี้วันศุกร์กำลังจะเป็นช่วงสุดท้ายของสัปดาห์
ครับ
มีเรื่องน่าชื่นใจมาเล่าให้พวกเราคนไทยฟังกันหน่อยว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยจะดีได้ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับว่ามาจากภาคการท่องเที่ยวเลย
ถูกต้องพี่พัฒน์ ถูกต้องและเมื่อพูดถึงการท่องเที่ยวพี่พัฒน์
ครับ
จะไม่มี sector ไหนจะใหญ่ไปกว่าการเดินทาง
ใช่
โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการบิน วันนี้เลยมาคุยกันเรื่องของการบินพี่พัฒน์เพราะว่าช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยมีการพูดคุยกันเยอะมากๆเกี่ยวกับประเด็นนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดสายการบินใหม่
อืม
ไม่ใช่สายการบินเดียวด้วยการกลับมาเปิดบิน
ครับ
การขยายเส้นทางบิน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยที่ผลักดันกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆนะดูอุตสาหกรรมนี้กลับมาคึกคักคนสนใจเข้ามาช่วยกันขยายอุตสาหกรรมนี้ให้มันเติบโตออกไปอีกนะ
พี่พัดก็ดูแต่ละวันที่เราคุยกันมา
ครับ
นี่บ้างละแบงค์ล้มบ้าง
โอ้
<laughs> เราเอาเรื่องดีๆมาคุยกันบ้าง
ใช่เหมาะมากเลย
และช่วงนี้พี่พัดเอิร์ธพาไปดูข้อมูล
ครับ ดี
บริษัทบางกอกแอร์เวย์ครับพี่
ครับ
คุณพุทธิพงศ์ปราสาทหงโอสถกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนครับหรือ บี เอ เนี่ยออกมาเปิดเผยพี่พัดว่าแนวโน้มของอุตสาหกรรมการบินปีนี้นะครับเริ่มกลับมาได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ขยับมาเรื่อยๆตอนเนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้เห็นแน่นอนภายในปีนี้
นั่นสิ
ถ้าเทียบกับช่วงก่อนโควิด
ครับ
แล้วพอตัวเลขอุตสาหกรรมการบินเริ่มกลับมานะพี่พัฒน์ผู้โดยสารต่างๆการเดินทางก็กลับมามากยิ่งขึ้น
ใช่
เราเลยเห็นว่าตอนนี้มีหลายสายการบินเขาเปิดตัวธุรกิจการบินขึ้นมาสายการบินใหม่ขึ้นมารับโอกาสนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
เริ่มมีการเพิ่มฝูงบินเพิ่มจำนวนพนักงานที่ก่อนหน้านี้ช่วงโควิดก็ยุบยุบไปตอนนี้เริ่มกลับมาหมดแล้ว
ครับ ถูกต้องพี่พัฒน์
นี่ขนาดยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่
คุณเต๋บอกประมาณสักเต็มที่ปีนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คึกคักแบบนี้แล้วนะ
ครับ
โอ้โห
ซึ่งเป็นปัจจัยเนี่ยจากความเชื่อมั่นของการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเริ่มเชื่อใจเขาเริ่มกลับมา
ครับ
โดยเฉพาะตลาดยุโรปพี่พัฒน์บางกอกแอร์เวย์ส่วนใหญ่ตลาดลูกค้าหลักก็จะมาจากยุโรปเนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วด้วย
อืม
แล้วก็ในประเทศอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้พอสัดส่วนผู้โดยสารเพิ่มขึ้น เครื่องบินที่เคยจอดอยู่ช่วงโควิดเริ่มกลับมาบินกันได้เต็มที่มากขึ้น
ฟังแล้วชื่นใจจัง
ธุรกงธุรกิจต่างๆมันก็จะกลับมาพี่พัฒน์ดูกราฟเนี่ยถ้าดูตามหน้าจอพี่พัฒน์
ครับ
จาก ไอ อาต้า เนี่ยเขามีการประเมินโอ้โห
โอ้โหกราฟขาขึ้นนะแบบนี้นะฮะ
กราฟขาขึ้น
กราฟขาขึ้นมาก
เป็นขาขึ้นที่ดีด้วย แล้วเรื่องของการท่องเที่ยวพี่พัฒน์ปีนี้โดยเฉพาะบางกอกแอร์เวย์เนี่ยเขาให้บริการการบินอยู่ประมาณ
ยอดเยี่ยม
สิบห้า เส้นทางด้วยกัน
ครับ
ระหว่างประเทศเนี่ยเจ็ดเส้นทาง แล้วก็จะมีอีกสองเส้นทางที่จะเปิดใหม่ช่วงกลางปีนี้พี่พัฒน์อันนี้เป็นข่าวดีมากๆเพราะว่า
อืม ครับ
โดยเฉพาะตลาดจีนครับ นักท่องเที่ยวจีนที่เราบอกรอคอยเขากลับมาเหลือเกิน
รักเมืองไทยมาก
ผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวพี่พัฒน์
ครับ
เขารออยู่ดังนั้นการที่นักเดินทางจะเดินทางมาได้เนี่ยสนามบินต้องพร้อม
ครับ
เที่ยวบินต้องมี
และที่สำคัญนะพี่น้องชาวจีนเนี่ยเขามาเที่ยวเมืองไทยหลายต่อหลายครั้งมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ถูกต้อง
บางทีเขาอยากไปเที่ยวจุดหมายปลายทางใหม่ๆ
ครับและสองเส้นทางบินที่จะเปิดก็คือเฉิงตูกับฉงชิ่ง
นี่แหละ นี่ไงเห็นไหมรับโอกาสมหาศาลไง
ซึ่งไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการที่อยู่ในกรุงเทพจะได้ประโยชน์หรือเชียงใหม่หรือภูเก็ตนะพี่พัฒน์เพราะว่าตรงนี้บินไปลงสมุยครับ
ครับ
สนามบินสวยมากแล้วพอบินมาลงเนี่ยประสบการณ์ของนักท่องเที่ยวเนี่ยคุณอยากให้คุณผู้ชมคิดตามพร้อมกันเขามาเขาคาดหวัง
ใช่
destination โหพี่พัฒน์อัดอั้นมา สองถึงสาม ปีอะแล้วกลับมาได้เที่ยวทั้งทีนึงอะ
เขา เขาโหยหาประสบการณ์
ครับ
ความรู้สึกดีๆที่ คนไทยประเทศไทยมีให้พวกเขา
ครับ
อยากกลับมาแล้วดูว่าใครๆก็ต้องนึกออกนะคุณผู้ชมนะโควิดมันล็อกดาวน์กันไปตั้งนานแหล่งธรรมชาติที่ไม่ถูกรุกรานจากมนุษย์เลยอะ
มันสวยมากพี่พัฒน์
มันจะบริสุทธิ์ผุดผ่องขนาดไหนแล้วเป็นเมืองไทยอ่ะโอ้โหแม่เจ้าต้องมาอยู่แล้ว
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทาง
<laughs> ถูกไหมครับ
ทางทีวีหรือทางออนไลน์ตอนนี้นะครับส่งเข้ามาพูดคุยกับเราหน่อยว่าอยากเดินทางไปไหนหรือเปล่า
อ่า อืม ใช่ใช่
มีแผนการเดินทางไปไหนไหมโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์นี้พี่พัฒน์ ซึ่งก่อนหน้านี้มีข้อมูลจากของ Airbnb ออกมาเหมือนกันว่าคนจีนเนี่ยตั้งแต่ปลดล็อกดาวน์ปีที่แล้วนะพี่พัฒน์ช่วงปลายปีสิ้นสุดเนี่ย เขาการค้นหานะพี่พัฒน์กระโดดขึ้นมาเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ขึ้นมาทันทีว่าแล้วหมุดหมายที่เขาอยากมาที่สุดคือประเทศไทยคุณผู้ชม
นั่นไง ประเทศไทยตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งของคนจีนเลย
มันชัดเจนมากๆพี่พัฒน์
ก็อย่างที่พูดไปญี่ปุ่นเกาหลีเขาอาจจะมีกรณีผิดพิพาทกันอยู่นิดหน่อยกับจีนถูกไหมครับดังนั้นน่ะมาเมืองไทยสบายใจสุด
ครับ
แล้วเมืองไทยต้อนรับทุกคนทั่วโลกเลยนะ
ครับ
ตะวันออกกลางก็มามารักษาดูแลสุขภาพ wellness บ้านเราอีก
เดี๋ยวพี่พัฒน์อยากให้ดูนี่
เออ
คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านจอข้างๆเนี่ย
ครับ
นี่ไม่ใช่โรงแรมนะครับ
นี่เคาน์เตอร์เช็คอินนะฮะ
นี่สนามบินสมุยนะคุณผู้ชม
ครับ นี่แหละครับบรรยากาศฝรั่งมาโอ้ Amazing Thailand
ครับ
อ่าครับ
แล้วตรงเนี้ยที่เราคุยกันบ่อยๆคือเรื่องของ อ่าสภาพแวดล้อม
ใช่
อ่าหรือว่า sustainability พวกเนี้ยมันมีผลต่ออุตสาหกรรมการบินด้วยคุณผู้ชม
เอิร์ธเชื่อพี่ไหมเทรนด์ของไม้และธรรมชาติเนี่ยจะยังอยู่กับบรรยากาศการท่องเที่ยวแล้วเป็นกระแสแฟชั่นไปอีกนานเลยคุณผู้ชมเพราะอะไร
ยังไงพี่พัฒน์ ครับ
สามปีที่ผ่านมาล็อกดาวน์อยู่ในอิฐในปูน อยู่ในตึกอะ ถูกไหม
ครับ
เบื่อมากแล้วคอนกรีตเนี่ยตอนนี้อยากสัมผัสธรรมชาติอยากไปสัมผัสกลิ่นอายของทะเลของภูเขาของต้นไม้แม่น้ำนี่แหละครับเทรนด์มาแน่นอนแคมปิ้งทั้งหลาย
ครับ ดังนั้นพี่พัฒน์ของปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ทางบางกอกแอร์เวย์เขาก็ตั้งเป้าเหมือนกันว่ารายได้จากผู้โดยสารเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านแล้วก็รวมเที่ยวบินนะครับ สี่หมื่น เที่ยวบินอัตราการขนส่งผู้โดยสารเนี่ย
สุดยอด
เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่ะลองฟังเสียงคุณพุทธิพงษ์หน่อยครับ
เยี่ยมครับ
จากที่เรามีการ คลายมาตรการต่างๆนะครับตั้งแต่กลางปีที่แล้ว นะครับก็ เห็นได้ชัดว่ามีการเดินทางมีท่องเที่ยวที่เข้ามามากขึ้นมากขึ้นนะครับชัดเจนเลยก็ประมาณ ไตรมาสสี่ของปีที่แล้วนะครับซึ่งส่งผลมา ดีนะครับแล้วก็ตอบรับมาถึงช่วงต้นปีนะครับต้นปีนี้เดือน มกราคมกุมภาก็ ก็ยังเป็น ภาพที่ ได้รับการตอบรับมีความต้องการเดินทางสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับที่ที่เราต้องรอดูต่อไปก็คือการที่สายการบินต่างๆจะ ทยอยเพิ่มเที่ยวบินหรือว่าทำเที่ยวบินเข้ามา มากขึ้นเท่าไหร่นะครับก็คิดว่า น่าจะ ส่งผลที่ดีต่อไปนะครับ
พี่พัฒน์ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายสายการบินก็มีแผนที่จะลดจำนวนเครื่องบินลงอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นทุกสายการบินเลย
ใช่
บางกอกแอร์เวย์ตอนแรกก็มีแผนจะคืนเครื่องพี่พัฒน์เพราะว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายเนี่ยเวลาคุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าธุรกิจการบินอ่ะมันต่างจากธุรกิจอื่นๆ ถ้าเราขายของของไม่เสียก็จริงใช่ไหมพี่พัฒน์ยังอยู่ได้สต็อกได้แต่ธุรกิจการบินลงทุนสูงมากเครื่องบินต่อลำแล้วต้องบำรุงรักษาตลอดดังนั้นสายการบินเขาจะต้องมีการปรับแผนการคืนเครื่องอะไรต่างๆแต่ตอนนี้อย่างบางกอกแอร์เวย์เองก่อนหน้านี้จะมีคืนเครื่องอยู่สองลำตอนนี้พี่พัฒน์มันกลับกันแนวโน้มมันพลิกฟื้นขึ้นมาคุณผู้ชมแล้วจะต้องหาเครื่องเพิ่มด้วย
อืม
เหมือนกับหลายๆสายการบินที่ออกมาเปิดตัวในช่วงนี้เหมือนกันพี่พัฒน์อย่าง Really Cool Airlines อันนี้คือน่าสนใจ
เป็นยังไงครับ
คุณพาธีสารสินครับอันนี้หลายคนจะคุ้นชื่อกับ ซี อี โอ ของนกแอร์คนนี้
กลับมาแล้วในวงการการบินอีกครั้ง
ครับ เรียกว่ากลับมาในรอบประมาณยี่สิบปีพี่พัฒน์
ครับ
เขาบอกว่ามีประสบการณ์มีทุกอย่างแล้วจะปรับมาให้เป็น Really Cool Airlines สายการบินที่เป็น
อืม
Lifestyle Full Service
อ๋อ
แต่ว่าเขาจะเน้นเจาะตลาดเนี่ยระยะระยะไกล
ครับ
เพราะว่าการแข่งขันมันเดือดมากๆแล้วมันก็มีโอกาสในธุรกิจนี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียว กับอีกหนึ่งสายการบินพี่พัฒน์ก็คือ มี Really Cool แล้วก็มี พี แปดสิบ Air ครับตรงนี้ก็เป็นทุนของคนไทยเหมือนกันภายใต้กลุ่มของมหากิจสิริพี่พัฒน์
อืม
เพราะสายการบินนี้เขาก็จะบอกว่าจัดตั้งจัดตั้งในนามบริษัท พี แปดสิบ Air มีเจ้าสัวเนี่ยยุทธคุณประสิทธิ์ประยุทธ์มหากิจสิริแล้วก็คุณเฉลิมชัยมหากิจสิริเป็นกรรมการ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น full service เหมือนกันโดยเน้นเจาะตลาดจีนฮ่องกงและตะวันออกกลาง พี่พัฒน์ลองสังเกตดูว่าจะขยาย range มากขึ้นเพราะว่าในประเทศแข่งกันเดือด ดังนั้นระยะไกลนักท่องเที่ยวยุโรปตะวันออกกลางจะเข้ามาในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นอันนี้น่าจับตาดีๆ
คุณผู้ชมครับก็เป็นกำลังใจให้กับประเทศไทยให้กับสังคมไทยของเรา ผมฟังดูข่าวทั้งหมดที่คุณเอิร์ธเล่ามาคุณผู้ชมก็น่าจะสัมผัสได้นะครับว่าตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางการเดินทาง ศูนย์กลางการบิน อาจจะไม่ใช่แค่ของภูมิภาคนะครับเรามีสิทธิ์จะไปได้ถึงเป็นศูนย์กลางการเดินทางเป็นฮับของสายการบินน่ะ
ครับ ถูกต้องพี่พัด
ระดับโลกได้ทีเดียวที่ถ้าเกิดจะแวะมาในแถบเอเชียแปซิฟิกเนี่ยต้องมาที่ประเทศไทย
ครับ
เรามีสนามบินหลักสนามบินรองหลายแห่งทั่วประเทศ อย่างล่าสุดที่เตรียมกำลังจะเปิดก็คืออู่ตะเภา
ถูกต้องพี่พัด
สนามบินแห่งชาติสนามบินแห่งชาติแห่งที่สาม
ครับ
ดังนั้นนี่แหละครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากว่ามันไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมสายการบินที่กำลังเติบโตอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งหมดโดยภาพรวมก็กำลังเติบโตและหลายคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยตลาดนักท่องเที่ยวคือมาเที่ยวเนอะเมืองไทยเนี่ยมีให้มาเที่ยวเนี่ยเพียบเลย
ครับ
มาทำธุรกิจก็เพียบเลยมาลงทุน ระหว่างกลางก็มีนะครับระหว่างกลางระหว่างมาทั้งเที่ยวและมาทำงานที่เขาเรียกว่าตลาดไม้สครับคุณผู้ชมตลาดนิทรรศการตลาดการฝึกอบรมการสัมมนา
อ่า มาประชุมมาสัมมนา
ที่มาประชุมมาท่องเที่ยวในบ้านเราได้ two in one
ครับ
มาคุยงานมา network มาพบปะสังสรรค์แล้วก็สนุกสนานกับการท่องเที่ยวประสบการณ์ในเมืองไทยได้ต่อ ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจหอการค้าหรือว่าทางจังหวัดเองถ้าอยากให้ พี พี ที วี ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชื่อมต่อคุณค่าของดีที่แต่ละจังหวัดมีอยู่นะครับ เรามีผมมีพวกเรามีเอิร์ธ
ครับ
เรามีสิ่งที่เรียกว่าจุดศูนย์กลางในการเชื่อมต่อและมีคนอีกจำนวนมากอีกหลากหลายวงการที่เขามีความรู้ในแต่ละสาขาแล้วจะเอาไปบวกรวมกับของดีในแต่ละพื้นที่ที่ทุกท่านมีอยู่
ครับ
แล้วเกิดเป็น activation นะครับเกิดเป็นมหกรรมเกิดเป็นคุณค่าเกิดเป็น festival ใหม่ๆที่จะสร้างคุณค่าให้กับนักท่องเที่ยว
ครับ
ทั้งโลกที่เขาสนใจอยากมาเปิดประสบการณ์ทั้งการท่องเที่ยวและการได้ความรู้ ได้สร้างเรื่องราวดีๆอาจจะเป็นโอกาสทางธุรกิจหรือชีวิตของพวกเขาต่อไปก็ได้และจุดเริ่มต้นเหล่านั้นเริ่มที่ประเทศไทยจากหลากหลายไอเดียงานที่คนไทยเราจะช่วยกันสร้างมันขึ้นมาและเรา พี พี ที วี กำลังจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมต่อสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นจังหวัดไหนหอการค้าใดสภาอุตสาหกรรมใดหรือหน่วยงานองค์กรเอกชนสถาบันการศึกษาไหน อยากจะร่วมกันสร้างของดีแบบนี้ให้เกิดขึ้นเป็นมหกรรมระดับชาติระดับประเทศระดับภูมิภาคระดับโลกบอกเข้ามาที่พวกเราเดี๋ยวพวกเราจะช่วยเป็นโซ่ข้อกลางให้
ครับ ครับ
ฝากเลยนะครับติดต่อเข้ามาที่รายการถอดสูตรหรือเข้ามาที่ผมภัทรจึงการกุลเข้ามาช่องทางไหนก็ได้ใน พี พี ที วี มาได้หมดเลย
ครับพี่พัฒน์ซึ่งซึ่งตัวหนึ่งที่พี่พัฒน์พูดอ่ะการต่อยอดกับเรื่องของท้องถิ่น
ชัดเจนเนาะ ครับ
ตรงนี้พี่พัฒน์ใครจะเชื่อว่า อี เอส จี เนี่ยมันเป็นหนึ่งในนั้นพี่พัฒน์
ถูกต้อง
อย่างบางกอกแอร์เวย์เนี่ยตอนนี้เขามีเรื่องของนำขนมท้องถิ่นพี่พัฒน์อันเนี้ยส่วนตัวเออรู้สึกว่าน่ารักมาก
อืม
เป็นการนำขนมท้องถิ่นมา แปดเก้า รูปแบบมาให้ลองชิมให้ลองสะสม
เออน่ารักเนอะ
อยู่บนเครื่องบิน
ครับ
หรืออย่างข้าวต้มมัด อันนี้ก็เป็นจุดเด่นหนึ่งของคนไทยที่ต่างชาติมาแล้วแบบต้องกินจริงๆนะมัน
แน่ประสบการณ์ไงเห็นไหม
มันมีเฉพาะที่บางกอกแอร์เวย์อะไรแบบนี้
นี่ไง ถูกต้องถูกต้องประสบการณ์เล็กๆน้อยๆแห่งความน่าประทับใจที่เขาเรียกว่า micro moment เนี่ย
ครับ
เกิดขึ้นได้ตลอดทั้งการเดินทางที่เขาสัมผัสกับความเป็นไทยเลยนะครับ
ครับ
ดังนั้นมันอยู่ที่ว่าพวกเราพี่น้องคนไทยในแต่ละภาคส่วนจะหยอด micro moment ที่เป็นด้านบวกเนี่ยลงไปในมิติไหนของช่วงเวลาประสบการณ์ที่เขากำลังเก็บเกี่ยวกับความเป็นไทยของเรา
แล้วเรื่องคาร์บอนพี่พัดเรื่องคาร์บอน
ช่วยๆกันได้หมดเลย เออ
เรื่อง โลกสีเขียวต่างๆ
ครับ
ตรงนี้คุณผู้ชมลองสังเกตดูชุดใน วี ที อาร์ ที่อยู่ข้างๆผมตอนนี้นะชุดพนักงานสายการบินทำมาจากขวดน้ำนะพี่พัฒน์
เฮ้ย จริงเหรอ
Upcycling
สุดยอด นี่แหละครับ
แบบนี้พี่พัฒน์มันจะเข้ามาสอดแทรกกับอุตสาหกรรมการบินมากขึ้นเพราะว่าเรามีการตั้งเป้าหมายคาร์บอนเครดิตปี สองพันห้าสิบ
คือ upcycling มันแปลว่าการกลับมาใช้ใหม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ
ครับ
โอ้โห สุดยอด บางคนแค่แบบ recycling หรือว่าไปกำจัดของเสียยังไง อันนั้นคือการที่ค่อยๆ ลดประโยชน์ลงไปนะฮะ คุณค่าน้อยลง แต่นี่ upcycling คุณค่าเพิ่มขึ้นกลับมาอีกอะ
ถูก
โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับ ใครคิดแบบนี้ได้รับรองว่าเศรษฐกิจเรามูลค่าเติบโตมหาศาลแน่นอน
ดังนั้นอ่ะอย่างการตลาดต่างๆคุณผู้ชมลองดูว่าอ่ะอย่างของบางกอกแอร์เวย์แล้วกันยกตัวอย่างง่ายๆ
ครับ อืม
สีน้ำเงินถ้าคุณผู้ชมบอกสีน้ำเงินธรรมดามันก็ธรรมดาแต่ถ้าเป็น
ครับ
Blue Boutique
ครับ
แล้วทำ story ให้สอดคล้องกันไปแบบนี้มันก็เป็นโอกาสทางธุรกิจที่คุณผู้ชมนำไปปรับใช้ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับเนาะ
และเดี๋ยวจะมีธุรกิจที่มีคุณค่ามากๆมาคุยกันด้วยใช่ไหมพี่พัฒน์
คุณค่าที่เรียกว่าเปล่งประกายเหมือนเพชรของ Jubilee ของคุณอัญรัตน์ที่เราคุยกันไปเมื่อวานในถอดสูตร
โอ้โห ครับ
Interview แต่วันนี้มีเรื่องราวน่าสนใจมากกว่านั้นคือ เธอไม่ได้ผ่านมาแค่เรื่องราวง่ายๆ เรื่องราวยากๆท้าทายที่เกือบจะแบบเฮ้ยไปต่อยังไงเนี่ย
พี่พัฒน์เพราะว่า
ก็ผ่านมาแล้วเหมือนกัน
อย่างหนึ่งที่มันต้องคิดเลยคือธุรกิจใหญ่อะคนบอกว่าอุ้ยทำธุรกิจไงก็ได้เปรียบแต่อย่าลืมว่าเวลาโควิดเข้ามาหรือเวลาเกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยมันเจ็บหนักกว่าธุรกิจเล็กเป็นร้อยเป็นเท่าเลย
ใช่อย่าเพิ่งขายของเยอะเดี๋ยวต้องกลับมาคุยต่ออีกตอนช่วงเบรก
โอ้โห
เดี๋ยวกลับมาแล้วโมดอีกนิดนึง
อ่ะ งั้นงั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่ง
พักสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวกลับมาครับ
กลับมาครับ
อัปเดตข่าวสาร ทันทุกเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ พร้อมสาระเรื่องราวที่น่าสนใจจากทุกมุมโลก กับโบกี้ภัทรี นุ่มนิ่มตรีชดา จันทร์ถึงศุกร์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา เสาร์อาทิตย์ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ทันโลกเอ็กเพรส พี พี ที วี เอช ดีสามสิบ
กับการทดสอบรถยนต์มากมาย รวมถึงข้อมูลข่าวสารและเทคโนโลยีในแวดวงยานยนต์ กับรายการรู้เรื่องรถกับพัฒนเดชทุกวันอาทิตย์เวลา แปดโมงครึ่งที่นี่ที่เดียวทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก
สวัสดีค่ะ ดิฉันกรุณาบัวคำศรีกับรายการรอบโลกเดลี่ รายการข่าวที่จะรวบรวมเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก คลายปมลึกทุกเหตุการณ์สำคัญ คัดข่าวทันทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ หลากหลายเรื่องราวรอบโลกที่คุณไม่เคยเห็น พบกับรอบโลกเดลี่สมดุลระหว่างข้อเท็จจริงและเรื่องราวแวดล้อมในมิติที่หลากหลาย
เพราะข่าวสารไม่มีวันหยุดนิ่ง
เข้มข่าวค่ำยกระดับไปอีกขั้น
มากกว่าความดราม่าพาคุณลงลึกถึงต้นต่อ
สะท้อนทุกปัญหาสร้างความเปลี่ยนแปลง
ขยายประเด็น เสริมทัพความเข้มกับผมอาร์ตเอกรัฐ วิเคราะห์ เจาะลึก เข้าถึงพื้นที่ เปิดให้เห็นทุกมิติ
เพราะทุกเรื่องราว
มีมากกว่า
ที่ตาเห็น
เข้มข่าวค่ำ หกโมงเย็นถึง สามทุ่ม ทาง PPTV HD ช่อง สามสิบหก
อัปเดตข่าวสาร ทันทุกเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ พร้อมสาระเรื่องราวที่น่าสนใจจากทุกมุมโลก กับโบกี้ภัทรี นุ่มนิ่มตรีชดา จันทร์ถึงศุกร์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา เสาร์อาทิตย์ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทันโลกเอ็กซ์เพรส PPTV HD สามสิบหก
พี่แคนโดอ่านอะไรอ่ะ
โอ้โห คอมเมนต์มาแต่เช้าเลยคุณผู้ชมนะฮะ มีแต่ข่าวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเรื่องของยาเสพติดเรื่องของผับบาร์เปิดเกินเวลาทัวร์ลงตั้งแต่ยังไม่หกโมงเลยเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ย
ไป
ปึ๊บ
เข้าสู่ช่วงที่สองกับเราสองคนครับพี่พัฒน์
โอ้ย
ครับถอดสูตร Interview ต่อยอดจากเมื่อวานนี้เรื่องราวของคุณอัญรัตน์พรประกิตแห่ง Jubilee เนี่ยวันนี้อยากจะเป็นเรื่องราวที่เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับว่าอุปสรรคมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่ว่าใครโดยเฉพาะยกตัวอย่างคุณอันของ Jubilee เนี่ย
ธุรกิจใหญ่ก็ยิ่งกระทบหนัก
ยิ่งธุรกิจใหญ่แล้วคิดดูว่าห้างร้านหน้าหน้าร้านของเขาส่วนใหญ่อยู่ในห้างช่วงโควิดปิดหมดล็อกดาวน์เนี่ย ธุรกิจพังเลยนะครับถ้าเกิดว่าบริหารไม่ดีอ่ะ
อยากรู้แล้วพี่พัฒน์ ครับ
เป็นเรื่องราวที่เธอผ่านมาได้อย่างไรเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนฝ่าฟันไปด้วยกันในทุกอุปสรรคถอดสูตร Interview วันนี้ไปฟังคุณอัญรัตน์กันต่อเลยครับ เมื่อวานนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านได้ดูไปแล้วว่าเพชรที่ดีและการลงทุนเริ่มต้นในเพชรกับผู้มีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังคือคุณอันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างพอมาวันนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านอยากรู้ต่อแล้วว่ากว่าจะมาเป็นวันนี้ของ Jubilee เรื่องราวทั้งหมดในชีวิตประสบการณ์การทำงานที่คุณอันอยากจะแบ่งปัน
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าปีนี้เดินทางมาเป็นปีที่ เก้าสิบสี่ แล้วและอันก็เป็นรุ่นที่
อืม
สี่ ของครอบครัวมาดำเนินธุรกิจต่อนะคะ ต้องบอกว่าธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควรจาก เจนที่ หนึ่ง เจนที่สองนะคะ รุ่นที่สามเนี่ยคือรุ่นคุณพ่ออันก็เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็เป็นคนที่วางรากฐานหลายๆอย่าง ฐานะอันเนี่ยอันเข้ามาทำงานที่นี่ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีเราก็เป็นรุ่นที่สี่เราก็มาต่อยอด
ครับ
เราพยายามที่จะใช้ค่ะประโยชน์ต่างๆที่เราอยู่ในเจเนอเรชันนี้ เรามีเทคโนโลยี เรามีเรื่องเหล่านี้ เอามาต่อยอดในมุมของธุรกิจ อันว่าปีที่โควิดเนี่ยเป็นปีที่มันเปลี่ยนอะไรในหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ตอนที่เกิดขึ้นแรก ๆอะค่ะ
ครับ
คุณพ่อยังโทรมาคุยอันตอนนั้นก็เหมือนต้อง social distancing <laughs> ก็อยู่กันคนละบ้านด้วยคุณพ่อก็โทรมาอันก็บอกโอ๊ยไม่ไม่เป็นไรโอเค
อ๋อ ครับ
คิดว่าผ่านผ่านไปได้
เขาเป็นห่วงเราเหมือนกันถูกไหม
คือเขาก็จะแบบเอ๊ะธุรกิจยังไง เพราะคุณพ่อพูดอย่างนี้ว่าเออทำธุรกิจนี้มาไม่เคยเลยนะ เรามีร้อยสามสิบสาขาค่ะ
ครับ
ปิดหมด
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกก็เหลือ flagship store เปิดได้แต่เปิดก็ไม่ไม่ได้มีลูกค้าจะมาเพราะตอนนั้นคือทุกคนกังวลกันหมดนะคะ
ใช่เปิดเพื่อแค่ run operation ให้มันยังคง
ใช่
on อ่า
ใช่ค่ะ แต่ว่า เอ๊ะคุณพ่อบอกเออทำธุรกิจมานะ ก็ไม่เคยต้องปิดสาขา เอ๊ะอันคิดว่ายังไงมันเป็นยังไง อันบอกว่าเออไม่เป็นไรอ่ะอันคิดว่ายังไงเราเราจะผ่านไปได้
ช่วงนั้นถือว่าหนักสุดเลยไหมตั้งแต่ทำธุรกิจมา
สำหรับอันอันไม่ได้รู้สึกว่าหนักสุด แต่ถือว่ามีความท้าทายที่สุด
อืมชอบครับ
อ่าเพราะว่า เอ่อมันมีความท้าทายในมุมที่ว่ามันเป็นอุปสรรคที่เราไม่เคยเจอ ทุกคนกลัวในการที่จะออกมา ทุกคนตอนนี้ต้องการแบบยาก่อน ต้องการเรื่องของ health ก่อนสุขภาพตัวเองก่อน
อืม
อันว่ามันเป็นความท้าทายมากกว่าว่า เอ๊ะแล้วแล้วเราจะอยู่บนสถานการณ์นั้นยังไงได้ได้บ้างพูดตามตรงอะค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นน่ะเราก็ take it for granted คือแบบเออผัดวันประกันพรุ่งว่าเราต้องทำอีคอมเมิร์ซแต่ตอนนั้นเนี่ยเราทำแค่กับบางคอลเลกชันที่ระดับราคาไม่สูง อ้าวพอเกิดโควิดเกิดขึ้น ร้านค้าต้องปิดหมด ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทีมงานทุกคนนะคะ ก็ภายใน ห้าถึงเจ็ด วันนะ อันเปิดร้านอีคอมเมิร์ซขึ้นมาเลยทันที
อืม
ทันที คือไม่ได้บน Marketplace ด้วยบน brand dot com ก็คือบน ดับเบิลยู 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 ดอท jubilee diamond dot co dot th แล้วก็สามารถที่จะช็อปออนไลน์ได้แบบเต็มรูปแบบผ่านบัตรเครดิตผ่อนชำระได้ใคร
ทั้งหมด set up ในเจ็ดวันนะครับ
ใช่
โอ้โห
แต่ต้องบอกว่าช่วงประมาณสักเดือน สอง เดือนแรกเนี่ยเรียนรู้ทุกๆวันเราต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าเวลาแค่เปิดบิลได้เนี่ย
อืม
หมื่นบาทบน online store แล้วตบมือกันทั้งบริษัท
ก็ดีใจ
โอ้ได้แล้วได้แล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำแล้วมันเรียนรู้ทุกๆวันมันเห็นเทรนด์กราฟขึ้น
ครับ
อ่า volume เริ่มที่จะมา
อืม
อ่าเราก็เลยรู้สึกเอ๊ะมันมีมันมันมีทรายบางอย่างที่ดี
จากเริ่มต้นอาจจะเป็นวิกฤตแต่เราไม่ยอมแพ้กล้าที่จะออกไปเผชิญหน้ากับมันแล้วสุดท้ายทำไปทำมาผลลัพธ์มันค่อยๆดีจนทำไปทำมาดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
ค่ะ ค่ะ ดีกว่าที่คิดแล้วทำให้ปัจจุบันเนี่ย channel ออนไลน์เนี่ยเป็นหนึ่งใน channel หลักด้วยของ Jubilee
สุดยอดเลยขอปรบมือ
ขอบคุณค่ะ แล้วคือต้องบอกว่าในไตรมาสที่สองเนี่ยเป็นไตรมาสที่ตอนปี สองพันยี่สิบ เป็นเป็นไตรมาสที่เราล็อกดาวน์แล้วทุกคนยังกลัว ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยก็ปิดงบไตรมาสที่สองของปี สองพันยี่สิบ เราก็ยังสามารถมีกำไรได้
อื้อหือ คุณผู้ชมหลายท่านที่ชมคุณอันพูดอยู่ตอนนี้อาจจะอยากถามคุณอันออกมาผมขอเป็นตัวแทนถามให้ว่าแล้วถ้าเกิดเขาอยากจะมีความกล้าหาญในการตัดสินใจหรือดำเนินเรื่องราวต่างๆอย่างที่คุณอันผ่านมาในช่วงโควิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณสมบัติอะไรหรือทำยังไงให้เขามีความกล้าแบบนั้นบ้างครับ
สำหรับอันนะคะในช่วงสถานการณ์ที่ปกติเราต้องขยันเรียนรู้ เราต้องเตรียมความพร้อม คือเผอิญอันอยู่ในโลกแห่ง retail อะค่ะธุรกิจอันเป็น retail ธุรกิจที่เป็น retail เนี่ยเราไม่เราไม่มียอดตุนมาเราต้องเป็นวันต่อวันพอเป็นวันต่อวันเนี่ยเราเจอสถานการณ์อะไรมากมายอะค่ะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอต้องเตรียมพร้อมหากเกิดเหตุที่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถึงเวลาจริงเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเวลาที่เราอยู่สถานการณ์ปกติเรียนรู้เตรียมพร้อมคิด scenario เตรียมไว้ถ้าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เขาก็บอกว่าประเมินความเสี่ยงไว้หน่อยอ่าว่ามันจะมีความเสี่ยงอะไรเกิดขึ้นบ้างหากไม่เกิดดี happy ก็ยิ่งต่อยอดไปได้ไปกันใหญ่แต่ถ้าหากเกิดอ๋อไม่เป็นไรเราได้เตรียมเรื่องเหล่านี้เตรียมพร้อมไว้อยู่แล้วเอาตามตรงก็ไม่ได้คาดคิดว่าไอตัวแพลตฟอร์ม LINE Friends ที่อันมาทำขายออนไลน์มันจะทำให้อันสามารถขึ้นร้านได้ภายในเจ็ดวันตอนโควิด
อือฮึ
แต่ตอนนั้นเนี่ยเราทำรอไว้การประเมินความเสี่ยงในหลากหลายมิติจะช่วยเราได้แล้วก็เวลาหากเกิดเหตุใดๆเกิดขึ้นเราจะมีความมั่นใจค่ะว่าไอ้องค์ความรู้ที่เราได้มีไว้เราได้เรียนรู้ไว้เตรียมพร้อมไว้ในหลากหลายมุมเนี่ยถึงเวลาเนี่ยมันจะทำให้เรา กล้ามากขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้แบบตัดสินใจโดยไม่มีองค์ความรู้อะไรเลยเดินเข้าไปดุ่มๆเสี่ยงเข้าไปดุ่มๆโดยไม่มีโน้ตฮาวแต่ระหว่างทางที่สถานการณ์ปกติอันว่าทุกวันเราต้องเตรียมความพร้อมจริงๆเหมือนกับอย่างเงี้ยค่ะว่าเพอิญอันเป็นคนชอบออกกำลังกายนะคะคือถ้าสุขภาพแข็งแรงแปลว่าอะไรทุกๆวันเราเตรียมสุขภาพไว้ให้ดี เวลามันเกิดฝุ่นเกิดขึ้นหรือเกิดอะไรที่เป็นอาจจะทำให้เราป่วยได้ง่าย พื้นฐานเราแข็งแรงอาการป่วยต่างๆมันก็จะน้อยลง
ใช่
อ่าคือวิธีคิดของอันเป็นแบบนี้ อันว่าทุกทุกอย่างค่ะอยู่ที่ทัศนคติและความคิด
ผมเห็นด้วยครับเพราะว่าการทำงานเนี่ยจริงๆแล้วในวัยผู้ใหญ่มันคือสวนสนุกของพวกเราเลยนะครับ <laughs> สำหรับคนที่ทำงานเป็นเนาะมันจะเป็นคนที่สนุกกับการทำงานแล้วรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เจอเป็นความท้าทายให้เราไปหาวิธีการเอาชนะให้มันดีขึ้นแล้วเราด้วยความไม่ประมาทเราจะเผื่อทำทุกอย่างเผื่อไว้เสมอดังนั้นถ้าเกิดมีบางอย่างที่เราคิดไปไม่ถึงไม่ใช่เพราะเราประมาทแต่มันไม่รู้จริงๆเราก็เรียนรู้กับมันได้เพราะความเสียหายมันไม่ได้เลวร้ายจนทำให้โปรเจกต์ที่เราอุตส่าห์ทำมาตั้งนานเนี่ยมันจะพังทลายไปต่อหน้าต่อตา
ใช่ใช่ ใช่ อ่า ใช่
นี่คือคุณสมบัติของผู้ที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนด้วยนะครับ
เผอิญอันอยู่ในโลกธุรกิจมานานมันมันมีปัจจัยต่างๆที่มันจะไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีกเยอะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ยังไม่เกิดเตรียมความพร้อมไว้ก่อนเพราะเวลาเกิดเหตุที่เราไม่คาดคิดขึ้นเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นค่ะ
แล้ว สมดุลของชีวิตนอกเหนือจากเรื่องงานเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ คืออันว่าอันน่ะเป็นคนไม่แบ่งไม่แบ่งว่านี่เวลางานนี่เวลาส่วนตัว
อืม
อันเป็นธุรกิจ retail retail อันเปิดทุกวัน
อืม
วันหยุดอันก็เปิดแล้ววันหยุดเป็นเวลาทองของเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันอันก็ต้องกลับไปคิดก่อนว่า
<laughs> จริง
nature ของธุรกิจเราเป็นยังไง อ่าคือเราอย่าไปคิดว่าเราจะทำงานได้แบบเอ่อ จันทร์ถึงศุกร์แล้วหยุดเสาร์อาทิตย์เพราะเราต้องกลับไปมองก่อนว่าอ๋อก็ nature เราเป็นธุรกิจอย่างนี้พอ nature เราธุรกิจเป็นอย่างนี้อันก็ต้องกลับไปคิดว่าแล้วเราจะ blend กับชีวิตเรายังไง
อืม
คือไม่ได้ว่า nature ธุรกิจเราเปิดเจ็ดวันงั้นฉันต้องทำงานเจ็ดวันมันคงไม่ใช่แต่ประเด็นคือเอ๊ะแล้วสมดุลน่ะความชอบของเรามีอะไรบ้างแล้วเราก็บริหารจัดการเวลาแปลว่าเวลาที่เราลงไปทำงานน่ะ เราต้อง concentrate แล้วเราตั้งใจทำงานเต็มที่เลย
อืม
อ่าเพื่อที่เราจะได้ output แล้วเราก็ยังมีเวลาไป balance ใน part อื่นและอันว่าการจัดสมดุลในเรื่องนี้ที่มันสามารถที่จะจัดได้อย่างลงตัวเวลาเรามาทำงานนะคะในอดีตที่อันเคยเป็น burnout อะอันไม่มีเลยเพราะว่าเรามี
อืม
relax เราสามารถที่จะ balance สมดุลแบบนี้ได้ด้วยอย่างเวลางานเนี่ยงานเวลาเราวางแผนแล้วเราจริงๆบางทีมันวางแผนหรือมันเป็นงานเล็กๆเลยนะคะแต่ว่าอุ้ยมันเป็นอย่างที่เราคิดเลยเราก็จะมีความฟินขึ้นมาในระดับหนึ่งโอ้โหเนี่ยฉันคิดได้ถูกนะเนี่ยพอเรา balance ในเรื่องเหล่านี้ค่ะมันสำหรับอันอันไม่แบ่ง
อืม
อ่ะอัน blend มันเป็นเป็นเรื่องเดียวกันแต่ใช้วิธีการบริหารจัดการแล้วก็อันวัดเลยมันทำให้ในทุกๆวันเนี่ยมาทำงานมี energy มากขึ้นแล้วสนุกแล้วมันกลายเป็นว่าเราเติม passion ในการทำงานเราเพิ่มเติมได้อีกสำหรับอันเองอะค่ะความที่ยากที่สุดของความเป็นมนุษย์คือการ balance
ใช่
อ่าซึ่งเราเรียนรู้ทุกๆวัน
และเป็นเสน่ห์ที่สนุกที่สุดด้วยนะ
อ่าคือถ้าเรา balance ได้มันจะสนุกแต่อันว่าทางสายกลางดีที่สุดค่ะไม่มากไปไม่น้อยไปอ่าเราก็พยายามหาสมดุลทุกคนมีสูตรของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ ถูกต้อง
อันก็พยายามหาสูตรของอันทุกๆวันเอ๊ะแบบนี้วันนี้ happy happy อ่าถ้าแบบแบบนี้ type แบบเอ๊ะไม่ happy นะอ่าแล้วเราก็งั้นเราจำลองความ happy แบบเนี้ยให้เกิดขึ้นหลายๆวันได้ไหมอ่าอย่างเงี้ยค่ะ
ผมชอบจังเลยที่คุณอันพูดช่วงท้ายเพราะเนี่ยคุณอันพยายามถอดสูตรของตัวเองออกมานะฮะก็เลยไม่ต้องถามเพิ่มแล้วว่าจะถอดสูตรยังไงให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปปรับใช้เป็นตัวอย่างแต่คือบอกอยู่แล้วว่าสูตรชีวิตคุณอันที่ถอดออกมาได้คือหา
ค่ะ
balance
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อืม
หาสมดุลของชีวิตให้เจอในรูปแบบของแต่ละท่านด้วยนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมได้มุมมองเรื่องงานจากสุภาพสตรีท่านนี้ไปหลายมิติแล้วนะครับจริงๆคุยทั้งวันผมว่าก็ยังคุยได้เพราะว่าประสบการณ์ที่เราจะมาแบ่งแชร์กันนี่น่าจะสนุกมากเหลือเกินถ้าใครสนใจเดี๋ยวมีโอกาสต้องขอเวลาทองเวลาเพชรของคุณอันเนี่ยมากกว่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นพลังกายพลังใจให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับนั่นคือถอดสูตรให้คนไทยมองโลกอย่างเข้าใจไปด้วยกันผมภัทรจึง